ครับท่านผู้ชมครับช่วงชัยภูมิศาสตร์เราจะมาพูดถึงที่อยู่อาศัยที่มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าสำหรับคนที่เกิดวันนั้นๆแน่นอนครับเราสังเกตอย่างนี้นะครับบ้านที่เราอยู่อาศัยกันเนี่ย ไม่ว่าบ้านคุณหันไปทางทิศอะไรเรามาดูผู้คนที่อยู่กันในบ้านก่อน คนที่อยู่กันในบ้านทุกๆวัน ที่เราอยู่กันบางคนเกิดวันเดือนปีที่ไม่เหมือนกัน บ้านหันไปทางทิศเดียวกันสังเกตนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่กันอย่างไรบางคนขยันเอาจริงเอาจังฝ่าฟันดิ้นรนต่อสู้ทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จแต่ไม่สำเร็จสักที หนักเหนื่อยก็เอาสู้แค่ไหนบากบั่นฝ่าฟันยังไงก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคสักขนาดไหนก็ไม่ย่อท้อ สู้เพื่อหาความสำเร็จนั้นๆแต่ก็ไม่สำเร็จกับอีกคนหนึ่งครับไม่ได้ขยันไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากนักทำปกติ เช้าก็ทำเย็นก็เลิกแต่ชีวิตดีวันดีคืนทำอะไรก็ได้ดีทำอะไรก็มีความเจริญก้าวหน้าทำอะไรก็มีความสุขและมีความสำเร็จเหตุผลเพราะอะไร นี่แหละครับหลายๆอย่างในเรื่องราวของทิศที่อยู่อาศัยแม้แต่ก็ทั้งที่ทำงาน สังเกตดูนะครับร้านอาหาร หรือธุรกิจต่างๆที่ก็ทำอยู่แล้วดีประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าลูกค้าเยอะมากมายทีเดียว เจ้าของอาจจะต้องติดโยกย้ายไปอยู่กับลูกหลานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเราเข้าไปซื้อไปเซ้งนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนก็คนเดิม นะถ้าเป็นร้านอาหารกุ๊กก็คนเดิมผู้บริการให้บริการก็คนเดิมๆเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ย เราเห็นว่าเออของเขาขายดีชีวิตดีมีความเจริญก้าวหน้าร้านค้าดีมีคนรู้จักเยอะแขกก็เยอะ เห็นไหมการค้าก็ดีเราไปเทคโอเวอร์ไปซื้อ นะครับหรือไปเซ้งแต่พอเราเป็นเจ้าของครับธุรกิจเกิดพังทลายไม่ประสบความสำเร็จเหตุผลปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรมันมีเหตุผลอย่างไรทำไมต้องไม่สามารถที่จะบริหารต่อไปได้ทั้งๆที่คนบริหารคนเดิมๆนะครับเปลี่ยนเฉพาะเจ้าของ นี่คือสำคัญที่สุดเรื่องทิศที่อยู่อาศัยเรื่องทิศของสถานที่ทำงานเรื่องทิศของห้างร้านบริษัท สิ่งเหล่านี้ครับเราต้องรู้ก่อนว่าทิศนั้นส่งเสริมเราไม่อย่างไรทิศนั้นมีการหนุนนำให้เราประสบความสำเร็จมากน้อยสักแค่ไหนหรือที่เขาเรียกว่าทิศไหนคือทิศล่มจมทิศไหนคือทิศสูญสิ้น ทิศไหนคือทิศล่มสลายเราต้องรู้ให้ได้ถ้าเราไม่รู้ทิศสูญสิ้นทิศล่มสลายทิศล่มจมแล้วทำอะไรไปต้องระวังที่สุดครับ เมื่อเรารู้ว่าทิศไหนเป็นทิศที่เกิดความเสียหายก่อเกิดความวุ่นวายมีแต่ความเดือดร้อนและเราต้องรู้ว่าทิศไหนที่ทำให้เจริญก้าวหน้ามีความสำเร็จมีความมั่นคง นะครับเขาเรียกว่าทิศเศรษฐีทิศร่ำรวยทิศมหาอำนาจทิศเหล่านี้ครับจะส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมต้องจดไว้นะครับเพราะทิศที่เสียหายนั้นเวลาเราโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง อยู่แล้วดีมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าเก็บเงินเก็บทองเก็บทรัพย์ซื้อบ้านหลังที่สองธุรกิจก็ดี เห็นไหมฮะคนในครอบครัวก็ดีอยู่กันก็มีความสุขพอซื้อหลังที่สองชีวิตมีปัญหาทันที อยู่แล้วเดือดร้อนอยู่แล้ววุ่นวาย รายได้ไม่เพียงพอธุรกิจเกิดซบเซา นะการติดต่อธุรกิจประสานกับใครไม่เป็นไปที่ตั้งใจปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทิศอาจจะไป อยู่ในทิศเสียก็ได้ บางทีเราอยู่อยู่แล้วเนี่ยทิศที่เราดีอยู่แล้วร่ำรวยอยู่แล้วเวลาเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนทิศนั่นคือปัญหาที่สุดนะครับต้องรู้ให้ได้ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ครับเราจะมาพูดถึงทิศที่ต้องระวัง พูดถึงทิศที่ล่มสลายพูดถึงทิศที่ทำให้คุณเองต้องหมดเนื้อหมดตัวทำให้เราเองต้องเกิดความเดือดร้อนและวุ่นวายมันเป็นสถิตินะครับของหลักชัยภูมิศาสตร์ ที่ทุกคนหลีกหนีไม่ได้แต่รู้จักป้องกันให้ได้ นะครับอยู่ให้ดีมีความสุขอยู่ให้ดีมีความเจริญก้าวหน้าอยู่ให้ดีมีความยิ่งใหญ่และมั่นคงอย่างไรนะครับเริ่มตั้งแต่ทิศเหนือ บ้านใครก็ตามครับที่หันไปทางทิศเหนือคนที่ต้องระวังที่สุดคือคือคนเกิดวันพุธกลางคืน บ้านหันทางทิศเหนือนะครับคนที่ต้องระวังที่สุดคือคนเกิดวันพุธกลางคืนมีความเดือดร้อนมีความเสียหายมีความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนไม่ควรเลือกบ้านที่หันไปทางทิศเหนือเพราะจะมีแต่ความเดือดร้อนเสียหายวุ่นวายลำบาก นะแสนเข็ญยากแค้น ต่อมาครับทิศใต้ ทิศใต้สิ่งที่ต้องระวังคนที่ต้องระวังที่อยู่ในบ้านหันไปทางทิศใต้นั้นคือคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารครับถ้าบ้านหันทางทิศใต้ เสียรู้เสียโง่ธุรกิจโดนโกงปัญหาเกิดขึ้นความรัก เริ่มขัดแย้งอยู่ได้สักพักหนึ่งจะมีการขัดแย้งกันมีความวุ่นวายกันความรักไม่มั่นคงจนในสุดล่มสลายเสียหาย สั่นคลอนในชีวิตไม่มั่นคงครับ อย่าลืมนะครับทิศใต้คนที่อยู่ทางทิศใต้ไม่ได้ต้องระวังที่สุดคือคนเกิดวันอังคาร ต่อมาครับทิศตะวันออกทิศตะวันออกระวังที่สุดคือคนเกิดวันอาทิตย์เพราะบ้านที่หันไปทางทิศตะวันออกใครเกิดวันอาทิตย์ ระวังครับคนในบ้านวุ่นวายที่คุณอยู่คุณติดต่อประสานงานคุณจะมีความเก่งมีปัญญาดีมีความคิดเป็นล้ำเลิศแค่ไหนขยันอดทนดิ้นรนต่อสู้ฝ่าฟันมากขนาดไหนก็ตามไม่ได้ตามที่คิดไม่เป็นไปตามที่หวังไม่ก่อเกิดความตั้งใจ นั่นคือความสูญสิ้นเสียหายและพังทลายได้แน่ๆหากคุณไม่รู้จักระวัง นะครับและถ้าใครที่บ้านหันทางทิศตะวันออกเนี่ยและเป็นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนั่นแหละครับสิ่งต้องระวังที่สุดไม่งั้นคุณจะสูญสิ้นแน่นอนต่อมาครับบ้านหันทางทิศตะวันตกบ้านหันทางทิศตะวันตกระวังที่สุดคือคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์นะครับ ทำธุรกิจใหญ่แค่ไหนทำธุรกิจเล็กขนาดไหนใหญ่แค่ไหนก็มีแต่เรื่องวุ่นวายเดือดร้อนบุคลากรตกลงก็ไม่เข้าใจคุยก็ไม่รู้เรื่องโดยเฉพาะที่ทำงานสำหรับหันไปทางทิศตะวันตกสำหรับเจ้าชะตาเจ้าของธุรกิจที่เกิดวันเสาร์ไม่ได้ดังที่คิดไม่เป็นไปตามที่ฝันไม่ได้ตามที่กำหนดกฎเกณฑ์เพราะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่จะหนักจะเหนื่อยจะอดทนต่อสู้ฝ่าฟันหนักเหนื่อยทีเดียวและไม่ได้ตามที่คุณวางแผนแน่นอนติดต่อเจรจาธุรกิจกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นไปตามนั้นนัดแล้วก็ไม่ได้ตามที่นัดหวังแล้วก็ไม่ได้ตามที่หวัง เพราะบ้านที่หันไปทางทิศตะวันตกหรือสำนักงานอาคารที่หันทางทิศตะวันตกสำหรับคนเกิดวันเสาร์เป็นเจ้าของธุรกิจเดือดร้อนไม่มั่นคงครับ ต่อมาครับบ้านที่หันทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ บ้านใครก็ตามที่หันทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือคนเกิดวันศุกร์เป็นเจ้าบ้าน นะครับหนักเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันกันสุดแค้นชีวิตจริงๆคุณจะลงทุนสักขนาดไหนคุณจะลงทุนแค่ไหนเอาเงินมาได้ลงทุนคิดดีทำดีปัญญาดีมีประสบการณ์ดีก็พังทลายได้เพราะทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยใครเกิดวันศุกร์เนี่ยเดือดร้อนวุ่นวาย เสียชื่อเสียงเสียเกียรติยศ คิดเห็นทำอะไรก็ตามไม่ได้เป็นไปตามนั้นก็ตกลงและก็ต้องเลื่อนนัดเลื่อนสัญญาธุรกิจใหญ่ๆจะสำเร็จเห็นได้อยู่แค่เอื้อมก็ต้องสูญสิ้นมันไปอันนี้หนักและเหนื่อยทีเดียวครับต้องระวังนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วุ่นวายครับหนักครับเหนื่อยเพราะถ้าไม่รู้จักระวังคุณเองเปลี่ยนได้เปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนทิศเปลี่ยนบ้านได้ควรเปลี่ยนนะครับ ต่อมาครับทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ระวังคนเกิดวันจันทร์สุขภาพจะไม่ดีเจ้าบ้านที่เกิดวันจันทร์อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ สุขภาพจะแย่มีแต่เรื่องเดือดร้อนด้านสุขภาพเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์เกี่ยวสุขภาพ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ไม่ได้เต็มไม้เต็มมือไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะสุขภาพเริ่มย่ำแย่เดือดร้อนวุ่นวายทีเดียวคิดอะไรมีปัญญาคิดเห็นเรื่องหนึ่งเรื่องใดเรื่องนั้นก็ไม่เป็นไปตามนั้นไม่ได้ตามที่คิดหรือปัญญาที่คิดแล้วว่ามันจะได้ว่ามันจะดีเขาทำกันได้พอถึงเราลงมือทำเสียพอถึงเราลงมือทำพังทลายเนี่ยคือปัญหาสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์อยู่ในทิศของบ้านที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยหนักทีเดียวครับต่อมาครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือคนเกิดวันพฤหัส นะครับเสียชื่อเสียง ตกลงกับผู้หลักผู้ใหญ่มีความเดือดร้อนใครเห็นทำอะไรไม่ได้ตามนั้นปัญหาตกลงเซ็นสัญญาเจรจาเกิดข้อผิดพลาดเกิดข้อพิพาทและในที่สุดเกิดคดีความครับ ต้องระวังนะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือคนเกิดวันพฤหัสจะมีคดีความเดือดร้อนกับทิศบ้านที่อยู่หรือฟ้องร้องเก็บที่อยู่อาศัยคนใกล้ชิดคนใกล้เคียงนำความเดือดร้อนมาให้ บ้านที่หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้สำหรับคนเกิดวันพุธต้องระวังครับ ผ่าตัดผ่าเจาะเลือดตกยางออกอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับที่อยู่อาศัยใครที่บ้านหันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้คนเกิดวันพุธสิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือเลือดตกยางออกเสียเนื้อเสียเลือดบางคนถึงทุพพลภาพนะครับอันนั้นนี่ต้องระวังที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อทุพพลภาพแล้วสุขภาพไม่ดีแล้วย่ำแย่แล้วทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนหนักเหนื่อยทุกข์จริงๆนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งครับของทิศต่างๆที่อยู่อาศัยสำหรับวันเกิด นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องของเดือนเกิดและปีเกิด นั่นคือเป็นจุดโฟกัสหลักของที่อยู่อาศัยอยู่แล้วดีอยู่แล้วได้อยู่แล้วเจริญก้าวหน้าทำอย่างไรอยู่แล้วมีความสุขทำแบบไหนเพราะฉะนั้นทิศที่บอกไปแล้วนั้นเป็นทิศที่คุณอยู่แล้วสำหรับคนเกิดที่มันไม่ส่งเสริมต้องระวังหากคุณไม่เกิดระวังหากคุณไม่ได้สนใจ คุณนั่นแหละครับเดือดร้อนและเสียเวลาตามอายุ เพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆกับที่ที่เราอยู่แต่ละวันแต่ละที่ทุกวันนี้ เราอยู่แล้วดีอยู่แล้วได้อยู่แล้วย้ายซื้อที่ใหม่ทิศที่ใหม่ต้องระวังที่สุดครับและทิศที่อยู่อยู่แล้วทุกวันนี้หากเป็นทิศที่ไม่ดีตามสถิติบอกว่าทิศนั้นต้องระวังเพราะมีโอกาสหนักเหนื่อยเสียหายสูญสิ้นล่มสลายล้มละลายได้ต้องเปลี่ยนครับถ้าไม่เปลี่ยนคุณจะหนักและเหนื่อยทีเดียวนะครับ